ทดสอบจุดไฟ เจลแอลกอฮอล์กับแอลกอฮอล์เจ็ดสิบแท้นะ เออ นี่เจ็ดสิบแท้ อันนี้เจลแอลกอฮอล์ที่ซื้อมาในเน็ตนะครับ เดี๋ยวลองดู ลองดูไฟของทั้งสองอย่างนะ อันนี้ไฟของเจล สังเกตเปลวไฟนะครับ มันจะมีฟ้า แล้วก็อมด้วย เหลืองนะครับ ฟ้าอมเหลือง ไม่ไม่ฟ้าล้วนนะเนี่ย เนี่ยขนาด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เขายังเป็นฟ้า อมเหลืองนะครับ อันนี้ก็ฟ้าอมเหลืองนะครับ แอลกอฮอล์เจล เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ้ามันเป็นเม็ดเมทิลผมไม่มีนะ อันนี้คือเช็คคร่าวๆ เขาบอกว่าถ้าเป็นฟ้า แล้วมีเหลืองแซมเนี่ย มันมีส่วน น่าจะเป็นเอทิลที่ใช้ได้ แน่นอน แต่ความเข้มข้นจะถึง เจ็ดสิบ ไหมนี่เราไม่ทราบนะครับ อันนี้เราจุดเปรียบเทียบให้ดูเลย ระหว่างสองตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวหนึ่งมันเป็น เจ็ดสิบ แท้อยู่แล้วนะครับ เพราะเราซื้อตามนี่ ซื้อตามร้านขายยา ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้หมดแล้วนะครับ ตัวแอลกอฮอล์หมดแล้ว มันก็ดับแล้วนะครับ เป็นวิธีเช็คคร่าวๆจริงๆนะ คร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆมากๆเลยนะครับ แล้วก็เช็คด้วยจำนวนนิดนึงนะ อย่าเช็คมากมันอันตรายนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอารูปเปรียบเทียบให้ดูนะ ระหว่างเมทิลกับเอทิลว่ามันประมาณไหนนะครับ นี่คือ test คร่าวๆนะครับ แอลกอฮอล์เจ็ดสิบล้างแผลจะได้เปลวที่เป็นเปลว ฟ้ามีเหลืองปนนะครับ ตัวนี้ก็มีฟ้าแล้วก็เหลืองปนเหมือนกันนะครับ โอเคครับ